สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ กรณีศึกษาการบริหารจัดการ กลุ่มผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ ผ้าหม้อห้อมเป็นผ้าพื้นเมืองที่สำคัญของจังหวัดแพร่ และชาวบ้านตำบลทุ่งโฮ้ง ใช้ผ้าฝ้ายที่ได้จากการทอย้อมด้วยสีคราม ที่ได้จากต้นห้อมหรือต้นคราม จะได้ผ้าสีเดียวกันตลอดทั้งผืน ผ้าหม้อห้อมเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความงามทางวัฒนธรรม การแต่งกายของคนเมืองแพร่อย่างแท้จริง บ่งบอกถึงความเป็นชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษชาวไทยพวนบ้านทุ่งโฮ้งมาอย่างยาวนาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ 2. เพื่อศึกษากระบวนการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ และ 3. เพื่อศึกษาการมีส่วนร่วมของชุมชนในการอนุรักษ์ผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทราบถึงประวัติความเป็นมาของผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ 2. ทราบถึงกระบวนการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ และ 3. ทราบถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนในการอนุรักษ์ผ้าหม้อห้อม บ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ ขอบเขตด้านการศึกษา ด้านเนื้อหา รายงานครั้งนี้มีขอบเขตด้านเนื้อหาคือ การบริหารองค์การจัดการทางสังคม กรณีศึกษาการบริหารจัดการผ้ามัดย้อมบ้านทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่ ขอบเขตด้านเวลา ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 ด้านพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ ศึกษาจากเอกสารและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น งานวิจัย บทความ เอกสารต่างๆ ประวัติผ้าหม้อห้อม หม้อห้อมพืชของโลก แม้ว่าการย้อมสีครามแพร่หลายในภูมิภาคของโลกนั้นมานับพันปีแล้ว วิธีการที่ใช้ก็คล้ายคลึงกัน แต่ก็มีสันนิษฐานกันว่า ที่เมืองแพร่นั้นการทำผ้าหม้อห้อมติดตัวมากับผู้คนที่อพยพเข้ามาในเมืองแพร่ด้วยเหตุของสงคราม ซึ่งก็มีการกวาดต้อนผู้คนมาให้เพื่อเป็นกำลังการผลิต จนมีคำเปรียบเปรยว่า เก็บผ้าใส่ซ่า เก็บข้าใส่เมือง เพราะเมืองแพร่นั้นเป็นเมืองที่มีประชากรน้อย ต้องการแรงงานเพิ่มเพื่อการผลิต ภูมิปัญญาผ้าหม้อห้อม แหล่งผลิตผ้าหม้อห้อมแหล่งใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดแพร่ ชาวบ้านทุ่งโฮ้งเป็นกลุ่มชนที่มีเชื้อสายลาวพวน ซึ่งได้อพยพเข้ามาอยู่ที่บ้านทุ่งโฮ้งนานแล้ว และได้นำเอาวัฒนธรรมการทอผ้าและการย้อมผ้า โดยใช้ต้นและใบห้อมมาย้อม ทำให้ผ้าฝ้ายเกิดเป็นสีครามหรือสีกรมท่า ซึ่งเป็นการย้อมแบบดั้งเดิม แต่ไม่มีหลักฐานการบันทึกว่าเริ่มทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คาดว่าน่าจะมีการทำมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ เมืองแพร่ ชาวเหนือโดยทั่วไป รู้จักผ้าหม้อห้อมเมืองแพร่กันเป็นอย่างดี และนิยมใช้อย่างแพร่หลาย เนื่องจากผ้าฝ้ายมีความทนทาน เนื้อผ้ามีน้ำหนักเบา ทำให้สวมใส่สบายไม่ร้อนเกินไป และสีย้อมเข้มทำให้ไม่เปื้อนง่าย เมื่อสวมใส่ทำงานในไร่นาแล้วนำมาซักยังคงดูสะอาด ประกอบกับรูปแบบของการตัดเย็บเป็นแบบเรียบง่าย ทุกคนทุกวัยจึงสามารถใช้ได้ นอกจากนี้เสื้อผ้าหม้อห้อมยังเป็นผ้าที่ดูแลรักษาง่าย อีกทั้งยังราคาไม่แพงเกินไป สามารถใส่ได้ในหลายโอกาสค่ะ กระบวนการถ่ายทอดภูมิปัญญา การสวมใส่ทั้งในชีวิตประจำวัน และงานประเพณีชาวบ้านในตำบลมีการสวมใส่กันอย่างแพร่หลาย ไม่เฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้น แต่มีการสวมใส่กันทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ภูมิปัญญาการทำผ้าหม้อห้อมยังคงมีการสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ประกอบกับภายในชุมชนที่มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน มีปราชญ์ชาวบ้าน และครูภูมิปัญญาที่คอยถ่ายทอดองค์ความรู้การทำผ้าหม้อห้อม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้กับคนในชุมชน หรือภายนอกชุมชน ทั้งวัยเด็กและวัยหนุ่มสาว สรุปนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและกระบวนการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้าหม้อห้อมเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภูมิปัญญาการย้อมสีธรรมชาตินี้ยังคงได้รับการสืบทอดจากคนในชุมชน ผสมผสานกับองค์ความรู้สมัยใหม่ จึงทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ซึ่งมีฐานมาจากองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิม คนในชุมชนยังคงใช้ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมในชีวิตประจำวัน และเพื่อการค้า กระบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้าหม้อห้อมในท้องถิ่นสู่วงกว้างเพื่อผลิตผ้าหม้อห้อมไว้จำหน่ายเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ทั้งนี้การถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้าหม้อห้อมของชาวไทยพวนในตำบลทุ่งโฮ้ง มีทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยมีการถ่ายทอดทั้งภายในครอบครัว ชุมชน และนอกชุมชน มีการสอนทั้งแบบทางการและไม่เป็นทางการ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และโอกาสค่ะ